สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกทุกท่านนะครับผม ท่านผู้ชมครับที่เห็นหนุ่มอาร์มนะอยู่จุดตรงนี้นะท่านผู้ชมนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่นี่วันนี้นะผมมากับทางป้าต่อยคนมีเซนส์ มาวินชาแนลนะครับผมเนาะก็วันนี้ ผมขับรถผ่านมาทางที่อำเภอเขาวงนาวิทย์นะ
ถูกต้องครับ
ตำบลผือ
ตำบลผืออำเภอเขาวง
อำเภอเขาวงจังหวัด จังหวัด
ครับสวัสดีครับจังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมเนื้อเนื้อที่ตรงนี้อ่ะ
เป็นยัง
หกร้อยกว่าไร่เด้
เอาวะ
พื้นที่ตรงนี้แมนแมนอยู่อ่าตำบลผือนี่แต่ว่ามันเป็นเขาวง
โอ้ ครับ อืมอืม
เป็นเขตรอยต่อเกี่ยวกับ
ครับผม
ภูพานจังหวัดสกลนคร
อืม
นะครับท่านผู้ชม
วันนี้เรามาเจอศาลที่ไหน
ที่ศาลนี่แหละตรงน้ำตกตาดทอง
น้ำตกตาดทองหรือว่าศาล ปู่ตาดทองนี่แหละ
ใช่ครับ
เออปู่ตาดทองหรือว่าปู่ตาตาดทองนี่แหละ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกันเลยเพราะว่าผมเดินทางมาเจอจังหวะพอดีเหมือนเหมือนปู่อยากให้เราจอดรถน้องอวินเนาะ
ครับ แมน
ท่านผู้ชมแล้วก็อยากจะทราบว่า ถ้ามาขอตรงศาลไหนใหม่ๆนะท่านผู้ชมนะเลขมักจะเข้า
แล้วตรงนี้อยู่แห่งยุคกลางป่าใหญ่กลางเขาวงอยู่
จริงๆนะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันท่านผู้ชมเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพาไปขอโชคขอลาภดีกว่าท่านผู้ชมนะเดี๋ยวกับทางช่องมาวินกับป้าต่อยโอเคครับตามนั้นเลยโอเค
ครับผม
นะครับท่านผู้ชมนะ ก็มาถึงที่ แถวแถวตาดทองนะครับท่านผู้ชมนะหนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางช่องมาวินชาแนลแล้วก็ป้าต่อยคนมีเซนส์ ผมมาอยู่ที่แถวแถวตาดทองนะครับแถวแถว ตำบลผืออำเภอเขาวงนะครับ จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้คือผมผ่านมาทางนี้พอดีพอดีเจอศาลเหมือนสะดุดตานะครับศาลปู่นะครับสะดุดตามากๆเดี๋ยวป้าต่อยกับทางมาวินกำลังอ่าเตรียมของอยู่นะครับท่านผู้ชมนะอ่าวันนี้ก็ได้มาขอโชคขอลาภนะครับมาขอโชคขอลาภที่ นี่ครับ ท่านผู้ชมเอ้ยศาลไงพร้อมท่านผู้ชมมีหอดสร้าง นี่หัวหัวตะมาหอดวังใดๆนี่ท่านผู้ชมมาหอดบังหันกระจอดรถเลยนะครับอ่าอย่าลืมรถนะทะเบียนรถเหมือนเดิมเด้อ นะครับอืมคือเก่าหลับอีหลอบเก่า นะครับผมเนาะเออ เดี๋ยวมาขอกันท่านผู้ชมนะครับ เออกับทางป้าต่อยป้าต่อย มาวินนะครับผม โอ้ยซาร่าขอกันร้อนแล้วท่านผู้ชม นะครับซึ่งอ่าเดี๋ยวนี้ผมยังอยู่บนเขาอยู่นะท่านผู้ชมนะ คือตรงนี้มันจะเป็นทางลงเขาเห็นไหมท่านผู้ชมมันจะมีบอกว่าป้ายทางลงเขา ทางลงลาดชัน นะครับซึ่ง รถเขาก็อ่ามากันนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับอ่า อ่าเห็นไหมรถผ่านไปผ่านมาเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชมนะ อ่าป้ายท่านผู้ชมเห็นไหมเห็นป้ายทางลงเขาไหมเมื่อเจ้าเห็นปะคุณ ใช่ละปั๊บไอ้ไอ้ไฟข่อยกระเดยเนาะ เห็นไหม โน่น ป้ายทางลงเขานะครับ แต่ที่แน่ท่านผู้ชม คือเรามาขอโชคขอลาภกันตรงนี้ดีกว่า นะครับ มาขอปู่ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับนะ อ้าวนี่ไงท่านผู้ชม ชื่อว่าอะไรนะเนี่ยเดี๋ยว ชื่อว่า ศาลเจ้าปู่ ศาลเจ้าปู่ตาดทอง นะครับ ศาลเจ้าปู่ตาดทองตำบลหนองผืออำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เออ รถลงเขาข่อยเหม็นเบรกเลยไปที่นี่คิ้วเบรกเลยไปที่นี่ เออ คิ้วเบรกกุนๆเลยไปที่นี่เอ้ยไปที่นี่เอ๊ะสูดเข้าไปไปที่นี่อ้ำเอ้ย เออสูดไปปอดสองปอดพุ่นนะ นะครับ เป็นทางลงเขาท่านผู้ชม นะครับนี่ครับทางขึ้นโอ้สวยงามนะครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับ ศาลเจ้าปู่ตาทอง เห็นไหมพวกเจ้า อ่าเห็นไหม สวยงามมากๆนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเขามาขอเพิ่นเรา มาขอโชคขอลาภนะครับของงวดวันที่ อ่า หนึ่งตุลาคมนี้สองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับ เจ้าปูเอ้ยปูตาท่องเอ้ยลูกหลานอ่าได้เดินทางผ่านมาทางนี้พอดี ลูกหลานเจอเฮี้ยนปูสะดุดตาลูกหลานก็อยากสิมักกราบมาทักมาไหว้มาหาปูเออกสิบ่แวะกสิบ่ได้ นะปูนะเออบ่แวะกสิบ่ได้ นะครับเพราะว่าลูกหลานนี่บางหันลูกหลานได้ผ่านมาทางนี้ลูกหลานได้จอดกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวมาที่นี่พอดีพอกับคนอยู่หมู่บ้านเพิ่นว่าอยู่นี่นี่ได้มีคนเขาเจ้า ถือเลขกันอยู่หมู่บ้านนั่นแหละหมู่บ้านอีหยังบุผมก็ลืมเลยแหละท่านผู้ชมนะครับแถวๆนี้แหละท่านผู้ชมเพิ่นได้ยินเพิ่นได้แปดหนึ่งสองบัดนี้บางหันพากันจอดกินก๋วยเตี๋ยวกับป้าต่อยนะครับอ่าที่ไอ้ไอ้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบอกให้ฟังว่าเพิ่นคนหมู่บ้านเพิ่นเพิ่นได้แปดหนึ่งสองอยู่นี่ตรงๆเลยอาต่อย ไอ้ที่เขาไปจอดกินก๋วยเตี๋ยวบางหันไหม
แม่น
ที่ว่าไอ้ไอ้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบอกไอ้ว่าคนเขาถือเลขแปดหนึ่งสองไหม
เออเออเออ เออที่เพิ่นว่าขึ้นเขามานี่บ่บ่ไกลก็ฮอด
แมน แมนบ่ไกลกับหอดท่านผู้ชม
บ่ไกลก็ฮอดศาลเพิ่นศาลหม้องนี้เพิ่นชื่อว่าหยังเกาะ
แมน ฮะ
ศาล
ศาลเจ้าปู่ตาดทองนี่เด้
ปู่ตาดทอง
เจ้าปู่ตาดทองท่านผู้ชม
อ๋อ
อืม
ศาลเจ้าปู่ตาดทอง
แมนครับอันนี้รูปแบบกลางคืนเลยเด้อาต่อย กลางคืนพร้อมเด้
เอ้าโอ๊ย
เอาวินมาแม่
เดี๋ยวว่าสร้างสร้างอันนี้เป็นตาย้านนะฮะ
โอ้โหท่านผู้ชม
เดี๋ยวเบิ่งหลอนเลย
นะครับ อ่า
ศาลเจ้าปู่ตาดทอง
เจ้าปู่ตาดทองเมื่อเขากินก๋วยเตี๋ยวที่มันบอกมามาแปดหนึ่งสอง
แม่นเขาว่าจั่งใด เออแปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสองคนว่าเพิ่นถือเพิ่นว่าไอ้เขาเจ้าพักกันไอ้ตอนตอนตอนมีคนมาขออ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งเลข
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเขียนไว้เลย ไอ้คนที่เขาถือแมน
โอ้เพิ่นเขียนไว้เลย โอ้เดี๋ยวจั่งสิไปเบิ่งเนาะค่ะว่า
เพิ่นว่าเพิ่นเขียนไว้เลยเพิ่นบอกว่าให้ไปเบิ้งเลยแต่ว่าไม่เปิดชื่อไม่เปิดเผยชื่อที่เพิ่นบอกนะ
อ๋อบ่บอก
เพิ่นมาบอกเพิ่นว่าเพิ่นได้โชคแม่อวินจำได้ปะ
อืม
เสียงเขาจอดกินก๋วยเตี๋ยวไหมเที่ยวแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวไอ้บอกเลขแปดหนึ่งสองเดี๋ยวคนถืออยู่นั่น
ตอนที่เขาจอยกินก๋วยเตี๋ยว
แมน
อืม
เดี๋ยวเขามาเบิ้งกันเพิ่นว่าเพิ่นถือเพิ่นว่าเพิ่นเขียนอยู่โต๊ะเพิ่นบอกให้ฟังเลย
เพิ่น เออเพิ่นบอกมันถือสามโต
แมนถึงสามตัวแปดหนึ่งสอง
เออ
ข้อยจำบ่ได้ว่าสถานที่หม้องนี้เป็นเป็นเป็นชื่อว่าอิหยังเกาะรู้แต่ว่าอยู่เขาวง
แมน แมนโอ้โห เขาวงนี่เด้
เป็น เป็นมีศาลปู่ตาตาดทอง
นี่
อ๋อ
นี่
ท่านผู้ชม
เออเออเออนี่เนาะค่ะมีชื่อพร้อม
อยู่ตำบลหนองผืออำเภอเขาวง
ใช่ครับผมท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะ
ตรงนี้
ก็เลยได้แวะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะเพราะว่าผมก็เห็นชื่อพอดีเพราะว่าตอนตอนขี่รถมาเนี่ย
ทอง
ผมก็มองชื่อศาลอยู่ เจอศาลจริงๆท่านผู้ชมไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันแล้ววินว่าเลขแปดหนึ่งสองพันยุใส
แม่ไป
ที่เพิ่นเบ้า
ไปแล้วครับท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชม
มันถือสามโต
เพิ่นถึงสามตัวตรงๆ
สามโตเพิ่นบอกให้ให้นั่งเบิ่ง
เออ
อ๋อ
ศาลอยู่ทั้งเขาวงหรอก
เออเพิ่นว่าขึ้นเขามา
แมน
เพิ่นบอก
บ่ไกล
แมน
อยู่ใกล้ๆน้ำตกตาดทอง
เอ้า
ฮะ
ไอ้ยะต่อย
อา
โอ๊ยอันเดียวเบิ่ง
อาต่อย ได้ยินเสียงก็จังน้ำตกเลย
เอาน่ะ
เสียง
นั่นแหละอยู่ด้านหลังอ่าน มันเป็นน้ำตกตาดทอง
อืม นี่เนาะค่ะทางขึ้น
ไปนะครับท่านผู้ชม
นะครับท่านผู้ชมนี่ครับศาลใหม่ๆนะครับซึ่งผมมาเจอครั้งแรกกับป้าต่อยกับมาวินนะครับ อ่า นี่เขานี่อ๋อสร้างหลังคา ศาล เจ้าปู่ถวายโดยร้านอ๋อ นะครับ
เอ้าได้ยินเสียงน้ำตก
แม่ได้ยินเสียงน้ำตก
ด้านหลังจะเป็นน้ำตกตาดทองนะครับท่านผู้ชม
อืม นี่ครับท่านผู้ชม นี่เนาะประมาณนี้ครับท่านผู้ชม ฮะ นี่เดี๋ยวอาวิน นี่เดี๋ยวอาวินเพิ่นนี่เดี๋ยวเพิ่นบอกมาเบิ่งโต๊ะแหม
เอ้าอยู่โต๊ะน่ะ
โอ้ผลมาเยอะ
นี่เด้
นี่เนาะค่ะ
ที่ว่าชาวบ้านเขาถือกันแหม
อืม
นี่เด้ นี่เด้น้ำแดง
โอ้
อาวินอีดีเท่านี้แหมอาต่อย
เขียนไว้โต๊ะอีหลีเลยน่ะ
แปดหนึ่งสอง
อีดีอีดีอีดี
นี่นี่ยายต่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
แปดหนึ่งสอง
มีคนเขาได้โชคนะครับท่านผู้ชม
ถูกแปดหนึ่งสองเพิ่นเขียนไว้นี่
อืม โอ้มันเขียนไว้ถูกแปดหนึ่งสอง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอาวินไฟ อืม นี่ท่านผู้ชม
โอ้
ถูกแปดหนึ่งสองเพิ่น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 บอกอย่างนี้เลย
เขียนไว้เลย
ครับ โอ้ยศักดิ์สิทธิ์ครับศักดิ์สิทธิ์ครับเพิ่นให้เลขแม่นครับครับท่านผู้ชมเลย
อ๋อถูกแปดหนึ่งสอง ฟ้าแสดงว่าสามโตตรงๆเลยตอนนี้
สามตัวตรงๆเลยท่านผู้ชม
โอ้โห
เอามันจานหรือจานเหมือนยังตัวเลขยัง
ศักดิ์สิทธิ์อีหลี
ใช่อ่า
เอาสี่สอง
จานออกไหม
อ้าว อาวิน
เอ้ย บ่แม่นเพิ่นให้งวดต่อไปบ่
ห้องอีกแล้วอาม
บ่ฮู้แหละ
หึ
เอามาสงสัยคนคนที่ถึงนะอำว่าอำคิดถึงสันนะ
สี่สี่สองหนึ่งกันบ่อาม
แสดงว่าเพิ่นให้งวด
ถ้าบ่สี่
แสดงว่าผู้ถือ
ต่อไป
สองหนึ่งกะ
ผู้เพิ่นถือเพิ่นเขียนไว้บ่
เก้าสองหนึ่งบ่
เออ คือเลขเก้าบ่เก้าก็สี่
ไฟอามเป็นไล่น้ำบ่คือแผลบๆของของไผ่อ๋อ
แปลแปลเพื่อกัน ของอาต่อยอืม
อ๋อเป็นเป็นไล่น้ำนะครับท่านผู้ชม
นี่ เป็นบ่
โอ้สี่สี่สองหนึ่งเออของเฮียต่อย
อืมสี่สองหนึ่งหรือเก้าสองหนึ่งอ่ะ
อืมเป็นสี่ก็ได้
บ่เป็นหยังเขามาของเขาต่างหาก
อืมอ่ะนะครับท่าน
นะครับท่านผู้ชมนะ
แม่นอยู่เนาะ
ผู้ชมนะ
มาขอของเราต่างหากนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบริเวณรอบๆศาลก่อนนะอันดับแรกนะนะครับอันดับแรกเลย จะถ่ายบริเวณรอบๆก่อนว่ามีอะไรบ้างที่ท่านผู้ชมเขา อ่าได้มีโชคมีลาภกันนะครับผมท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะเป็น
นี่ครับ แบบนี้เลย
มีโซลาร์เซลล์ด้วย
อันนี้อีหยังอะต่อย
อืม
ลือสีปฏิ
มีความสว่างกับสารตรง
ลอลือสีปฏิ
อ๋อแสดงว่า ศาลหม้องนี้ศักดิ์สิทธิ์อีหลีตัวนี้เบิ่งแน่ล่ะ
ศักดิ์สิทธิ์อีแสดงเขาแสดงแสดงว่าเขาถือสามตัวอีนี่
แม่นเขาถือสามตัว
เพราะว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวแม่ค้าบอกไหม
เออดอกไม้ก็ใหม่ๆอยู่พวงมาลัยอิหยังก็ใหม่ๆน้ำแดงก็ใหม่ๆเลย
เออ แมน ของใหม่ๆท่านผู้ชมนี่นี่แสดงว่าเขาถูกเขาเขาเอามาให้มาให้ปู่จริงๆด้วย
นี่เนาะค่ะผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเพิ่นก็ได้นำ
เออ แสดงว่าน้ำแดงหาขวดกับเป็นของเขาตันที่เขามาไหว
เออแม่น
สงสัยบางนี่
น่าจะแม่นอ่ะน่าจะใช่
ๆแม่น
เออ
น่าจะใช่
มีสร้างม้า มีหมูพร้อมสร้างม้าวัวควายบริวารเนาะค่ะเนาะ
นี่ท่านผู้ชม
มองนี้เขาเอิ้นเอิ้นป้าดงหมูเด้
อืม เฮ้อ
ที่ที่
อืม
ป้า
ป่าดงหมู
เออร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วบอก
อ๋อ
ป้าดงหมู
อืมท่านผู้ชมแมงมุม
นี่เนาะค่ะ
นะครับ
สร้างหลังคาเจ้าปู่ถวายอ๋อ
ดงหมูนี่อาจอาจจะมีหมูปลาหลายมั้ง
อืม
อ๋อ
เอ้าไม่นานละเพิ่นมีหมูมาถวายน่ะ
แมงมุม อ้าว
ไม่ยังอาม
เฮ้อ
แมงมุมเขียนภาษาอังกฤษเป็นอยู่บ่
เอ้า
W N W N W ปฏิ
เฮ้อ
บ่หูไปวางไหน
คือว่าจั่งซั้น
นี่แหมอาวิน
เอา
แม่นอีดีแท้อาวิน
เออ
นี่แหม
โอ
เออ้
แมงมุมเขียน
เนี่ย โอ้
โอ้เพิ่นสักใหญ่แมงมุมเพิ่นอั่นเพิ่นยัด
นี่ไหมนี่ไหมไหม
ดึงใหญ่แมงมุม
เออบ่ย้านเสยอะ
N M มันบ้า M W N W นี่เด้ N W N W
แปลว่า
แม่นบ่
แปลว่าจั่งใด
แม่น
บ่หูหรือว่าเขียนสื่อของหรือเปล่าแมงมุมเขียนภาษาอังกฤษออกแต่บ่ชอบเอ้ยบัดนี้นี่
เออ
แมงมุม
คอยพึ่งหัวจะเขียนแมงมุมเขียนภาษาอังกฤษเอง
โอ๊ย
เออหรือว่าเจ้าใจคอยแปลวะฮะ
เออ แปลกมากๆครับท่านผู้ชม
เออแปลว่าจั่งใด
กับบ่หูนี่นี่นี่
อืม
M W N W แปลว่าไงท่านผู้ชม แมงมุมเขียนภาษาอังกฤษให้เบิ่ง
ปู่ตา
เออ ไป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 
ไปเดี๋ยวไปจุดธูปเทียนกราบ
เอาวิน แมน
ทอง
ไหว้ ปู่เพิ่นก่อนเนาะ
แมนครับผม
โอ้เพิ่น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 มีของลั่นของพร้อมเด้อจั่งสิปังนี่
แสดงว่า
หืม
มีของลั่น
มันว่า
ยามมื้อคืนเด้มันสิดีบ่
พร้อม
บ่หูแล้ว
มื้อคืนเด้
เดี๋ยว
อืม
กลางป่าบ่เป็นหยัง
นี่ลั่นของพร้อมบอกเพิ่นเพิ่นมักของตอน
นี่ อ้าวพระสวดแล้วปะ
โอ้ลั่นของเสียงดังเด้อ
อาวิน พระสวดแล้วปะ อืมสามเทียนปะ
ปังแท้แม่นปังแท้
อ่าสาธุสาธุเด้อปูเด้อ
เด้ อปู่ปังปังดังดังคือเสียงของเด้อปู่เด้อ
มาแมนอาวิน
เดี๋ยวมาที่นี่เดี๋ยว
ไปเนาะค่ะ
ธูปเทียนกราบไหว้
เดี๋ยวไปเตรียม
แม่แม่แม่
ไป
ไปท่านผู้ชมนะครับ
ไปนะครับ
โอเคครับผมท่านผู้ชมตามนั้นครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชม
สวัสดีท่านผู้ชมทั้งสามช่องเลยนะครับผมทั้งหนุ่มอาร์มคนเดิมมา
เห็นแล้ว
ทุก
วินชา
ขนลุก
ทุกท่าน
แนลตาต่อย
เลยเอา
ค่ะ
คนมีเซน
วินว่า พอยังบัติ
ทุกทุกท่าน
ตอนไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเมื่อหันไหม
เออ
เปิดกันยังไงไอ้เจ้าก็บอกไปไอ้ปู้ไอ้นี่ปู้
แม่น
ผู้ตัดเออ
ไอ้ยังข่อยบ่ฮู้จักก็ได้วางดิเจ้ามันกี่คำแหละเจ้าขับรถค่อยๆเบิ่งให้เด้อเพราะว่าไอ้
เออ
ปู้มันจะอยู่ซ้ายมือแหละเพิ่นวางสิเนาะท่านผู้ชมเนาะมาที่นี่ผมก็ขับรถมานี่แหละเดี๋ยวเพิ่นก็บอกเอาเป็นยังเจ้าก็ไอ้ข่อยมาทายปูนี่ คนบ้านข่อยจะถือเลขแปดหนึ่งสองตรงๆมันมาขอแหม
เออ
มันมาขอแปดหนึ่งสองมาที่นี่แต่ว่าอย่าไปเอ่ยซื้อมันเด้อบ่ต้องเอ่ยหน้ามันเด้อเพิ่นวางสิโอเค
โอ้บ่ให้เอ่ยชื่อ
เอามาที่นี่ มาที่นี่เขาเรียกว่าเอาถือแปดหนึ่งสองเพิ่นเพิ่นได้เลขทูปได้เลขหยัง เพิ่นว่าปูนี่บอกเพิ่นเลย ถ้าก็ว่าคือจังนางสมาธิแหม
เอาบอกเป็นโตเลยน่ะ
บอกเป็นตัวเลยว่า
อืมอืม
คือจะมีคนมากระซิบหูใส่ว่าแปดหนึ่งสอง
เออ
วันนี้นี่เอ้าแล้วผมสิฮู้ที่ว่าหลักฐานแปดหนึ่งสองอยู่ไสก็เลยไปจังซี่เนาะผมพูดอย่างนี้เนาะ ไอ้อีคนไอ้คนที่มันถือกับอาวิน
เออ
มันเขียนใส่โต๊ะเลยแล้วมันให้เติมพร้อมกันคือตัวนี้ที่อาวินเห็นเนี่ย
เพิ่นบอกตาตีตาล่างเลย
อ๋อที่ให้
แมน
เออ
ท่านผู้ชมนี่แหละครับผมท่านผู้ชมที่ที่มาเจอสารนี้นะครับอ่า แต่อีหลีเพิ่นบอกให้ไปเบิ่งอยู่โต๊ะแมนอีหลีแปดหนึ่งสองถูกแปดหนึ่งสองน้ำแดงห้าขวด
เออ
แสดงว่าอาจจะถือว่าหลาย ถือพ่อแบบได้ใส่เล็กน้อยไหมเอาต่อย
แม่น
นะครับท่านผู้ชม
นี่แล้วขี่รถขี่รถมากกับชะลอมาเรื่อยๆ
เออ แมน
เพราะว่าย่านย่านบ่เห็นศาลเพราะว่า
เออจะไม่เห็นสาร
พื้นที่ตรงนี้เขาก็บ่เคย
เพราะว่ามันมืดไหมเออ
แมน
เออบ่บ่บ่
มันมืด
นะครับ
บ่บ่ค่อยฮู้นะ
แมนครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับท่านผู้ชมนะ เราได้เห็นเลขจานเมื่อกี้ใช่ไหม
อืม
สงสัยอาจจะเป็นฝีมือเขานะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวเอางี้เราขอเลขทูบเลขเซียมซีสองอย่างพอกับแต่ในจานที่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 อาจจะเป็นฝีมือเขาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับก็ตอนเนาะ
แม่น
อ่า เดี๋ยวมาดูกัน
บ่แน่เด้ที่เพิ่นเขียนไว้แปดหนึ่งสอง
แม่น
แล้วงวดต่อไปเพิ่นเขียนตัวนี้ไว้ให้อยู่ในจาน
เพอเผลอเลขตัวเก่าอาจจะออก
เออ
ก็เป็นไปได้อ่าอีหลีอืมอืม
แม่นเป็นไปได้
ก็เป็นไปได้ อืม
มันล่ม
โอ้เสียงน้ำตกดัง เป็นตาย้านเนาะอ่ะคือจังพายุใหญ่ไหมเสียงดังเสียงน้ำตกดัง
อืม ว่าอำคิดว่ามินนะ
เออ ท่านผู้ชมตอนนี้พวกผมอยู่ที่ กลาง
แสดงว่าข้างหลังนี่ก็เป็นน้ำตกนั่นน่ะ
เขาวง ด้านหลังศาลแต่ว่าด้านด้านหลังมันเป็นถนนใหญ่แต่ว่าอยู่นั่นเป็นเป็นเขา อันนี้เขาอยู่ทั้งภูเขาเขาวงเลย เขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์
จุ่มๆกัน นะครับท่านผู้ชม
นี่เป็นเป็นมีคำไหวศาลเจ้าปู่ตาดทองเลย
นะครับ บอเท้าเฮาอันนี้วิ่งกะ
อืม
อังตี
ตั้งนะโมสามจบ
ตั้งนะโมสามจบนะครับ
อืม
บอฐานังกะ
เห็นเห็นบ่นี่
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ
เบิ่งกล้องดู
ลองเดี๋ยวผมดูกล้องก่อนนะขอดูกล้องก่อนนะท่านผู้ชมนะ
บ่เห็น
ว่าจะเห็นหรือเปล่าเอาวิลองนางเบิ้ง อ่าต่อยนางเบิ้ง อาหนุ่มอาร์มนางบอง ท่านผู้ชมนางเบิ่งกันนะ
หืม
อ้าวพ่อแม่นเพิ่นบ่ได้มานำเข้าเพิ่นเบิ่งซื่อๆ
ผู้ชมผมกำลังที่เรื่อง
เห็นอยู่บ่
อ่ะเห็นอยู่
กองทางพี่เห็นพี่เห็นบ่
เห็นหมดเลย
อ่า
อ่ะ
อ่านะครับท่านผู้ชม
สาธุ
สา
สาธุ
ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
สาธุ
อิมานิมะยังพันเตชัยมังคลัง เจ้าปู่ตาตาดทองเทวานังสกการะวันทานังปูเชมิสาธุสาธุสา
สาธุ
ธุ
สาธุสาธุเด้อปู่
สาธุเด้อปูตาทองมันว่าวิน
แม่น
ลูกหลานนุ่มอามคนเดิมมาวินชาแนลปัดต่อยคนมีเซน และ เอฟ ซี ทุกท่านที่เพิ่นเบิ่งปูอยู่ตอนนี้นะปูเด้อ ลูกหลานมาหาปูครั้งแรก ได้ยินข่าวว่าปูก็ให้เขาสามตัวตรงโลดฟังโลดแปดหนึ่งสอง อ่าลูกหลานไปกินก๋วยเตี๋ยวมา ลูกหลานก็เลย เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเขียนใส่บังโต๊ะปูนี่
อืม
เห็นว่าถือแต่หนึ่งสอง
อ่า
ง่วงมือนี่ ลูกหลานมาขอปูเลขธูปเลขเซียมซี่เพื่อที่จะไปฝาก เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะปูเด้อ ถ้าปูกะโปรดภายโปรดเมตตาให้เพิ่นกะ จัดมาแบบที่เขาที่ปูให้เขาเองละ
อืม อ่า
หรือสิมาใส่กระซิบหูลูกหลานก็ได้ที่ว่าที่เขาที่เขาโดนกระซิบ
อืม
นะปูเนาะเอาตรงๆนะปูเด้องวดวันที่หนึ่งตุลาคมนี้สองพันห้าร้อย
หกสิบหก
นะ
แม่นพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก
หกสิบหกครับผมนะครับสาธุสาธุ
ค่ะ สาธุเอา
สาธุสา
เกือบบอกพีช
ตรงๆ
อ่า
เอาตรงๆดังเปรี้ยงปร้างเลย
โอ้อาม
นี่
บ่คิดว่าสิหาศาลเพิ่นพ้อเด้หลังจากป้าที่เราขายก๋วยเตี๋ยวเราบอก
อืม
แม่น
เห็นพวงมาลัยวะ
ว่าอยู่เทิงเขาวง
เห็น
เก้าหก เงาพวงมาลัย
โอ้
อ๋อ
อืม
เก้าหกสี่
แม่นพุ่นๆตัวตัวอยู่ข้างในเห็นบ่
เออ
เฮาข้างในเป็นเก้าหกสี่
เก้าหกสี่ หรือเก้าหกยังอะไรเบิ่งดี
เป็นเก้าเป็น
เงาพวงมาลัยดิ
อืม
หก
อ่าแต่ก็บอกเป็นยังไงเอซี่เบิ่งเอาอ่ะเดี๋ยวมาขยับเซียมซี่เอาต่อยขยับเซียมซี่
เอาจังซี่มาเจ้า เพราะว่าอยู่ไปแห่งๆเดือดไปเอา
มันเดือกท่านผู้ชม
ต้องเฝ้ากลับเพราะว่า
สาธุเด้
อย่าลืมว่าเฮาอยู่ทั้งภูเขากลางเขา
อปู่ เจ้าปู่ตาดทองมื้อนี้เนาะค่ะ
เดี๋ยวมันเดือกมันอยู่กลางเขากลางภูเขาเขาบ่ฮู้
เออ
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภกับปู่นี่ก็ขอให้ได้สามตัวตรงๆไปฝาก
ผู้ใด
เอฟ ซี ทางบ้านแหน่เด้อ หยิบออกมาเลยเด้อปู่สามใหม่นี่สาธุ
สา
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 ธุ
ธุ
จากใหม่สองใหม่คือกัน
สองใหม่
สองใหม่อันนี้ไม่ได้โดนโดนก่อน
อันนี้ใหม่ล้วนก่อนทางพี่
โอเค
อืม
ได้มา สองหนึ่งครับ
หืม
สองหนึ่ง
มีสองมีหนึ่ง
มีสองมีหนึ่ง
เอาอีกตัวหนึ่ง
อ่ะอีกตัวหนึ่ง
สาธุ
งานมาหยิบมา
ไม้ที่สามออกมาแล้วครับ
สองหนึ่งสี่ครับผม
หืมสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
สี่
สี่
สี่ท่านผู้ชม
เอ้า
สองหนึ่ง
อ่ะ
หนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่คือเก่าหนึ่งสี่
ไอ้
สองหนึ่ง
เลขเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ เออจำได้ปะแมน
คลิปที่แล้วที่ลงไปมีคลิปแม่นาคมีคลิปแม่นั่งแม่นั่งเกี่ยวแม่แม่แม่นั่งเกี่ยว
บ่ทันได้ลง
เลขวงใน
มาแม่ที่ลงไปที่แล้วไหม
อ๋อ
เออ
เลขวงในนะบอหาหนึ่งสี่คืออย่างไร
อันไหน
เลขวงในนี่
หาสี่หนึ่ง
หาสี่หนึ่งบ่
ที่หนึ่งเออ
หาสี่หนึ่งบ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม
อันนี้เลขเซียมซี่
มันไอได้แต่มาสองสองหนึ่งสี่มั้
สองหนึ่งสี่ สองหนึ่งสี่
สองหนึ่งสี่
เอ้า
สี่สองหนึ่ง
ฮะ
โอ้โอ้สาธุเด้อปูโอ้
เอา
เอาวิน
ว่าที่เขานี่
เออนี่นี่สี่สองหนึ่งนี่
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ
สี่สองหนึ่ง
ท่านผู้ชมเลข ซี เอ็ม ซี ได้มาสองหนึ่งสี่
โอ้โห
คือคนที่เขาได้โชคแปดหนึ่งสองสงสัยเขามาเขียนให้เลยว่า
สี่สอง
สี่สองหนึ่ง
เขาเขียนใช้จานไว้นะครับ
เออ
เอาวินสี่สองหนึ่งเขาเขย่าสิบสี่ได้สองหนึ่งสี่อาม
สองหนึ่งสี่
ตรงกันหลายสาร
เอ้า
อุ้ยสา
โอ้สาธุปู่
ธุ
นะครับ
เพิ่นให้แล้วเนาะปู่ตาทองเพิ่นให้แล้ว
เออ
งวดที่แล้วเขาเขาเขาได้สามตัวแปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสองท่านผู้ชม
เขียนไว้ยุโตโตแดงคือเลย
อืม
เพราะว่าทางแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเพิ่นบอกอยู่ว่า
แล้วเว้าตาตีตาล่าได้อาม
เราบอกตาตีได้ว่าจะไปเบิ่งนี่แหละเขาเขียนใส่โต๊ะไว้อยู่แปดหนึ่งสองเอาวิน
เขาได้สามโตเลยเนาะ
บ่คิดว่าสิเป็นจังซี่
บอกว่าเพิ่นบอกว่าอยู่ศาลปู่ตาตาท่องบริศาลปู่ตาตาท่องอยู่ไสถามเพิ่นแม่นบ่
อืม อืมแม่น
อืม
เพิ่นบอกว่าอยู่เทิงเขาภูพานขึ้น
เพิ่นว่าขึ้นเขามา
แม่น
เขามา
ขึ้นเขา
ขึ้นเขามาท่านผู้ชม
นำหาครับท่านผู้ชมผมต้องนำหาศาลปู่เพิ่น
อืม ก็มาเจอสารที่นี่จริงๆ
แล้วก็มาพอ
นะครับท่านผู้ชม
โอ้ย
อืม
เสียเสียว
ศักดิ์สิทธิ์
เอาไงดี
คนขี้
อีหลี
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไอ้วิน
ลุกได้อ่ะ
เอาจั่งใดดี
คนขี้ลุก
เอาเอาตัวให้เรียกถูกไหมไหม
เลขธูปใหม่บ่ทันได้เบิดโอ้ยเลขธูปใหม่บ่ทันเบิด
เด็ก
คนลุกเด้อีอีจริงๆ
คนลุกเป็นไปยานนี่อ่ะ
อืม
นี่เดี๋ยวนี้ท่านผู้ชมผมอยู่กลางหุบเขานะครับ
แม่นค่ะ
คือถ้าได้ยินเสียงนะก็ได้ยินเฉพาะเสียงรถที่ผ่านไปผ่านมานะครับท่านผู้ชมเนาะอ่านะครับวินจะแย่งมันเสียวเลยเอาวิน
อืมหันใจแย่
คือเฮาบ่หูแล้วมันบ่เป็นทินเฮาเด้เพราะว่าเฮาเฮามาต่างถิ่น
แม่นมันบ่แม่นถิ่นเรา
โอ้ย
เพิ่นบ่นี้อยู่เทิงเขา
คือเฮาบ่ฮู้ว่า อาจสิพอปูหยังมากอะไรเฮาก็บ่ฮู้
เนี่ย
อืม
เออ
เพราะว่าเฮาบ่ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดเลย
เนี่ย
แม่น
คือเราไม่รู้นะครับท่านผู้ชมนะเออจริงๆด้วยนะครับเอางี้ก็แล้วกัน
ลูกขไมซ่าด้วยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮา
ลูกขไมซ่าดิ
โอ้ย
อืม
ถูกไม่ทราบอะยังได้เรียเลย
ก็ก็รอจะหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอจักหน่อยก็ได้
นะครับ อืม
เรานั่งเป็นหมู่ปูเพิ่น
แมน
ปูเพิ่นว่าบ่มีหมู่มานั่งอยู่เป็นหมู่ยามคืนจักเที่ย
แมน อืมนี่นะท่านผู้ชมขนลุกดีท่านผู้ชมเวลาเรามาต่างถิ่นอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่รู้ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
อีหยังเอาวิน
อามได้ยินบ่
ได้ยิน เอาวินแย่งมือดิ
เอ้ย
เอาวินแย่งมือดิ ท่านผู้ชมแป๊บนึงนะครับได้ยินเสียง ได้ยินเสียงนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงเลย
เอา
ได้ยินเสียงจริงเอาวินแย่งมืออยู่รถดิ
สาธุลูกหลานมาไกลอย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อปู่เอ้ย
เอาเอาวินดีๆตอนได้ยินเนี่ยท่านผู้ชมได้ได้ยินเสียงนะครับได้ยินเสียง
ได้ยิน ได้ยินอยู่
ได้ยินเสียง
สาธุ
จุดๆได้ยินเสียงเลย
อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำปู่
นะครับได้ยินเสียง
คันปู่สิให้ก็ให้มาสามตัวตรงๆโลดเด้อปู่
เอาวินได้ยินเสียงแล้วนะ
ได้ยิน
ตึกเลย
ได้ยิน
เห็นเห็นเลย
โอ้ย
เนี่ยเห็นไหมคนลุกเอาวิน
จู่ๆก็นั่งไหนเบิดแต่อ่ะ
คนลุกเลย
อืม ใหม่บ่เดี๋ยวนี้
นะครับ ไม่ยุอา
อยู่ไหมอยู่ มันซ่า เห็นแล้วเห็นสองตัวแล้ว
เอ้ย
ท่านผู้ชมเนี่ยถ้าได้ยินผ่านไปผ่านมาก็ได้ยินเฉพาะเสียงรถนะครับอ่าที่เขาขึ้นเขาลงเขานะครับผมนะก็เอางี้ก็แล้วกัน
เออ
เอาเป็นแปลกๆนั่นคือ
อืม มันมันบ่แม่นจั่งอยู่บ้านเราเนาะ
เอาตรงเด้อ
เป็นเป็นเป็นเย็นๆยังไงบุ
แต่ว่าเราบ่ได้มาลบหลู่เพิ่นเพิ่นบ่เป็นหยัง
ถ้าให้อำ อำเบิงเลขเด้อ
อืม
อำเป็นหกพวกมาไล่นี่จะเป็นเก้าหกศูนย์เห็นศูนย์ข้างล่างใต้ใต้เตียงมันวะ
แมน
อืม
ใต้เตียงมันนี่ใต้ใต้ปลายนี่เป็นศูนย์นี่
เออนี่นี่นี่เป็นศูนย์ตัวนั้นเป็นเก้าหก
อาต่อยเก้าหกศูนย์
เก้าหก
ศูนย์
ข้างเทิงก็เป็นศูนย์ก็ได้
เออ
เก้าหกศูนย์
แมน
อืม
อีหลีท่านผู้ชม
นี่แหละเรียกว่าเป็นสิบอกคนนี้ให้เป็น แต่ว่าเอาไปยัง มาสนใจ
อืม
เซียมซี่กับเด็กอยู่จ้ะ
อืมเลขอยู่จ้ะ
อืม
ตรงกันเป๊ะเลยอ่ะ
ตรงกันเป๊ะท่านผู้ชมนะครับ
เพียงแต่สลับหม่องกันดูแค่นั้นเอง
เมียน
มันก็เป็นเลขตัวเดียวกัน
สี่สองหนึ่งกับสองหนึ่งสี่
อืม ครับ
โอ้ยคนขี้ลุกเลย
แต่ว่าคิดว่าปังแท้ ปู่ให้แท้
ฟังแน่อำว่าฟังแน่
อามลันทองจะเพียสามเพีย
สามเทีย
สามเที่ย
เขาสามโตแถม
อืมเพราะว่า
อืม
ปังแท้
ท่านผู้ชม ถึงบอกไว้แต่ละคลิปอยู่นะครับท่านผู้ชมนะคือถ้าเรามาขอโชคขอลาภที่ไหนตรงศาลใหม่ๆแล้วก็เป็นศาลแรก
อืม
ที่มาขอครั้งแรกนะ
อืม
เพื่อนมักสิให้โชคให้ลาภ
อาม แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวหมู่เจ้าเห็นกล้องอยู่หั้นก็ลั่นโลดเด้อ
เมียน อืมเพิ่นบอกว่าเหมือนเลยเอาวิ่ง
ได้แท้เพิ่นว่า
เออเพิ่นบอกให้ลั่นสามเทียลั่น
เพิ่นบอกเหมือนเลย นะครับ
เพิ่นว่าปู่เพิ่นมักเสียงกลอง
ลั่นกอง
ขนลุกเลยเอาตรง
บอกเพิ่นบอกกล่าวเพิ่นเลย
เพิ่นบอกตาตีตาล้านแห้ง
เพิ่นเพิ่นเว้าตาตีตาล้าน
อืม
อืม
หน้าบ่มีเลียดหน้าบ่มีสีเลยเว้าเว้าคืออาการตกใจแห้งดีใจแห้ง
เมียน ที่จริงเนี่ย ผมจะไม่ได้มาถ่ายที่นี่นะกินก๋วยเตี๋ยวกับว่าจะกลับบ้านนะครับ
อืม
พอมันค่ำมืดแล้วครับ
มันค่ำมืดแล้ว
ว่าจะกลับ
เออพอดีก็จะมาเจอศาลตรงนี้พอดีแวะจอดเลย
อ่า
ที่จริงอะไม่จะไม่คิดว่าเป็นปู่ที่นี่ด้วยซ้ำ
อืม
อ่า อ่าที่ผมเกริ่นไว้ในคลิปต้นๆคลิปแบบว่ามาเจอศาลที่นี่พอดี
อืม
ไม่รู้ว่าคิดว่าจะเป็นศาลที่นี่เพราะว่าตอนตอนมาเจอปุ๊บนี่ลงรถปุ๊บตั้งกล้องปั๊บเลยไม่ยังไม่ยังมาผมเนี่ย
เนี่ย
เอออาวินว่ะ
เพราะว่าอ่านเบิ่งไปอยู่หน้าศาลแล้วว่าเป็นศาล
เฮ้ยแม่นหยังนั่น
เอา
รอยโอ้ย
โอ้ย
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 ตกใจหมดโอ้ย
เห็นอิหยังไต่มาเด้เนาะ
แม่งงองแงง นี่
โอ้ย
อืม
ขนหัวลุกเลย
เหมือนไหมไหม
ว่าเห็นอิหยังไต่มา
เดี๋ยวมันยังไม่เห็นต้องแฟต้องแย่งไปยังไง โอ้เดี๋ยวนี้แต่เสียงน้ำตกเนาะ
แม่
น้ำตกตาดทองท่านผู้ชมที่อยู่ข้างหลังได้ยินเสียงชัดเจนนะครับชัดเจนเลย
เสียเลยอ่ะ
เอาวิน
นะ ไม่เอา
มัน
เป็นเดี๋ยวออกไปนอกพื้นที่
มันมันผู้ใดยืนนะวิน
ไหน
อามเฮ้ย
เอาอีกนี่นี่นี่อาม
อะต่อย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นเห็นหัวคนเลย
นั่น
เอา
เอาหาย
แม่นอีหลีเด้
เออแมนคือยามเห็นผู้ยืนผู้ยืน
เห็นเห็นเลย
อะต่อย เห็นผู้ใดยืนมาหานี่
โอ้ยขนลุกเลย
ผมมีความรู้สึกว่าเห็นคนยืนอะต่อยเห็นหัวปะ
เห็นเห็นหัว เห็นหัวอยู่หมองบันไดนี่เลย
เอาวินเจอแล้วเฮ้า
นั่น
บอกแล้ว
เห็นหัวเลย
ท่านผู้ชมเมื่อกี้ผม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 ไฟมันสาดมาตาตาผมแค่เหมือนเหมือนมีคนยืนน่ะ
โทโทธรรมโมโทธรรมโมโทธรรมโม
เอ้ย เอา
เอาวินเอาต่อยเห็นเป็นหัวปะ
ไอ้เลขทูปเห็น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 คือหัวคนเลย
เอาวิน เจอดีแล้วบอกได้เจอดีแล้ว
เพราะว่าคือทางนี่แหม่บันไดมันก็เป็นขาวๆมันสะท้อนแหม
บ่เป็นทินเฮาเดียวบอกได้เฮาบ่หูเดียวบ่เป็นทินเฮาดิอีดีเดียววิน
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ฟังฟัง
เห็นอีหลีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาบังถูกบังถูกบังถูก
เอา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 สิกลับกล่องมาเบิ่งเลขถูกซะ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันครับผมเอาเอาต่อยไฟฉาย
เฮ้ย เจอแล้ว
เอาวินเจอแล้วเอ้าวินนี่
แต่ว่าปู
เจอแล้วเจอแล้วเอาวินเอากล่องมาแล้ววินเจอแล้วครับท่านผู้ชมเฮ้ย
ว่าปู
เอาวินแม่มึงมึงหันเห็นแต่ชัดเลยท่านผู้ชมตรงนี้ไหมท่านผู้ชมไฟอยู่ไหนไฟ
อามหกศูนย์สี่อาม
เอา
ไม่ยัง
เลขทูบหกศูนย์สี่
ใส่
ตรงตรงกับเลข ไอ้เงาที่อามเห็นน่ะ
เอาเตรียมเห็นเป็นหกศูนย์เอาเห็นเป็นหกหกหกเก้าศูนย์
หกเก้าศูนย์อันนี้มันหกศูนย์สี่อาม
เออ เอาบัดที่นี่
โอ้ท่านผู้ชม
ปูมันไห้ได้เอาต่อย
หกศูนย์สี่ครับหกศูนย์
แสดงว่าปูมัน
เออ
เอาตามนั้นนะครับตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เมื่อตะกี้ท่านผู้ชม ผมกับป้าต่อยเห็นณจุดตรงนี้นะ เห็นเป็นเงานะต่อยนะ
แม่นเห็นเป็น
ว่า
อาต่อยเห็นป้าต่อยเห็นเป็นหัว
ว่า
แต่เมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงตรงนี้เลยท่านผู้ชม
หก
ได้ยินเสียงแถวๆตรงนี้นะอาวิน
นี่
ศูนย์สี่หรือเก้าศูนย์สี่
ตรงแมนแมนได้ยินเสียง
ตรงแถวสร้างนี่แหละ
แถวนี้ฮะ
ตามนั้น
แถวๆนี้ท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมได้ยินเสียงนะครับ
เนาะ
โอ้โหอาต่อย
เฮ้ย
ขนลุกได้เลยไหม
เออปังปังเด้อปูสามตัวตรง
เออ เดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะนี่ครับคนที่เขาเขาเขียนมาอย่างนี้เลย ถูกแปดหนึ่งสอง แล้วก็นี่
อืม
มันมาตรงกับเก้าสองหนึ่งหรือสี่สองหนึ่ง
เลขเซียมซี่สองหนึ่งสี่
นี่เอา โอ้อาเอ้ยขนลุก
นี่ เลขยุจานครับท่านผู้ชมเลขยุจานเอาเบิ้งอีกทีนึงนะครับ
เมียน อืม นี่
ไปเนาะค่ะท่านผู้ชม
สี่สองหนึ่ง
เฮ้ย
นี่เนาะค่ะ
เลขเซียมซีได้
เมียน
สองหนึ่งสี่นะครับท่านผู้ชม
นี่เนาะค่ะ
เลขถูก
ถูกแปดหนึ่งสองเนาะ
โอ้ย
หก
ขนลุกเลยครับท่านผู้ชมตรงกันเป๊ะเลยเลข
ศูนย์สี่นะครับ
ป้าปูก็สิให้ตรงให้แม่นคักแท้
แล้วแล้วทีนี้นะครับท่านผู้ชมมาดูที่
หกศูนย์สี่ขอให้โชคดี
เขามาเขียนไว้
เฮงเฮง
มาเบิ่งเลข
ตรงนี้นะครับ
รวยปังปัง
ยุจานเนาะค่ะ
เขามาเขียนไว้
เลขยุจานสี่สองหนึ่งหรือ
นะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าเบอร์ที่สองหนึ่งกับเก้าสองหนึ่งที่เห็นกัน
นี่เนาะค่ะ
เออนะครับท่านผู้ชม
แปดหนึ่งสองนะ
บังเอิญมาตรงกันกับเลขเซี
โอ้โห
แปดหนึ่งสอง
ยมซี่นะคะ
ขนลุกอย่างแรงท่านผู้ชมเอ้ย
เลขเซียมซี่
แปดหนึ่งสอง
นะครับขนลุกจริงๆนะครับท่านผู้ชม
เลขเซียมซี่สองหนึ่งสี่ถึงมันตรงกันกับเลขที่
อืม เมื่อกี้เมื่อกี้ผมได้ยินแถวๆนี้เสียงแถวๆนี้ท่านผู้ชม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้
เออ
ว่าแม่
วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
นะครับ เออ
เพิ่นได้แล้วเพิ่นอาจสิ
นะครับก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ
ต่อไป เชื่อ
มาขอให้แล้วนะครับ
สาธุ
ชมทางช่องก็เสนอเป็น
อืม
ในการรับชม
แนวทาง หาช่องทางหาแนวทางให้ท่านผู้ชม
แมน
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางนะคะเนาะ
หลายหม่องหลายบอล นะครับท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ
อืม
วิจารณญาณในการ
รับชมด้วยนะครับ
ในการเบิ่งในการรับชมนะครับเด้อ
เด้ อปู
แมน
เปิดร้าน
สุดท้ายนี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอา
เอ้า
เอา
ไม่กวาด
อีหลีเลยบัดที่นี่
อามโบชูเลยอามไปไป
อาวิน
อามโบชูแล้ว
ไง
อาต่อย
เฮ้ยบ่
มาอาวิน
บ่บ่อยู่แล้ว
มามา
อืม
ไม่กวาด
ไปโตจะเอาไปสิ
ไว้
อามเอาไปเอาไอ้เพิ่นเอาเอา
อาวิน
เอาเอา
นี่
ยังไง
เอาดิ
มันไปวางไหนแปลว่า
เอา
เฮากลับเดี๋ยวเฮาถ่ายคลิปจบแล้วเฮาต้องความสะอาดเพิ่น
โอ้ปัดกวดเลย
มีความบางสีนะ
โอ้แม่แม่แม่
เฮ้ยเพิ่นให้กวดบ่
แมน
ปัดกวดเลยเพิ่นจังเขาเขาจะกลับ
เออ
ไป
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเห็นหัวอยู่หม่องนี้
ไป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  มาลงมาลงมา
อาต่อยก็เห็นปะอามเห็นเป็นเงา
แม่น นี่เห็นเป็นหัวอยู่
เดี๋ยวขอเก็บไม้กวาดก่อนไม้กวาดอยู่ตรงไหนท่านผู้ชมผมว่ามันอยู่ตรงนี้นะ
เดี๋ยวสิเก็บกวดให้อยู่เนาะค่ะเนาะ
พี่ไหม อยู่ของพี่ไหม พี่คอยอยู่พี่ก็มาวิน
เห็นเป็นหัว
โอ้โห
เห็นหัวโผล่
ท่านผู้ชมเอ้ย
ปัดกวดให้เพิ่นจังก่อนเด้อ
อืม
ปัดกวดให้เพิ่นจังก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บกองเอากองไปเก็บกัน
ก่อนดิ
โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย
อืม
เอาวินยังถ่ากันเนี่ยเว้ย
ทำไปไป
นี่อยู่
เห็นอีหยังแปลกๆ
ถ่ากันเนี่ยอาต่อยอาวินถ่ากันเนี่ยอาวินอย่ากันอย่าฝ่าอย่าเรียนอย่าเรียนอย่าเรียนห้ามเรียนนะ ถือว่ามีมีเสียงรถมีเสียงรถเป็นเป็นมูกันยังดี
ดีอย่างหนึ่งที่
นะครับท่านผู้ชมนะเอาท่านผู้ชมเอาตามนั้นนะครับผมนะ
ตัวมาก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยกันเดี๋ยวผมขอลาไปก่อนเดี๋ยวผมจะได้มาทำความสะอาดนะครับผมนะท่านผู้ชมนะขอให้โชคดีครับผม อ่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะท่านผู้ชมนะหนุ่มอาร์มคนเดิมกับทางมาวินชาแนลกับทางป้าต่อยคนมีเซนขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันคลิปคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ถนนอยู่หน้าศาลนะครับท่านผู้ชมถนนอยู่หน้าศาล เป็นตาย่านครับท่านผู้ชมนี่
เอาวินกลางเขาเลย
อยู่เขา
กลางเขาเลยท่านผู้ชมนี่
เขาวงนะครับ
นี่ครับผมกลางเขาเลยท่านผู้ชมไปโอเคครับผมสวัสดีครับ
รถหนุ่มอามนะครับ